เย้ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ Donut Cast Gaming นะผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Call of Cowboy นะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่สนุกมากนะ เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส นะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่สุดยอด แล้วก็ใครที่ถามว่า คุณโดนัทครับคุณชอบเกมไหนมากที่สุดนะ ผมจะตอบว่า Call of Cowboy นั่นเอง เพราะว่ามันเป็นเกมเข้ากับสไตล์ผมอย่างแรง แล้วก็มีความมันระดับเกมนี่สุดยอด มีความหลบกระมีความแบบยังไงฮะคลาสสิกนะครับผม มีการหลบกระสุนไปมาโดยการกด A และ D นะครับผมเพื่อหลบกระสุนซ้ายขวานะฮะ แล้วก็วิธีการเดินก็เหมือนเกม เอฟ พี เอส ทั่วไปนะ ก็ W A S D ก็คือ W เดินหน้า S เลี้ยวซ้าย D เลี้ยวขวา S ถอยหลังนะครับผมก็เป็นเกมทั่วไปนะฮะ โอเค แล้วก็มา New Start Game กันเลยดีกว่า yes โอเคนะครับ โอเคนะครับ เนื่องจากว่าเราขาดหายไปนานเลยทีเดียว ผมจะเริ่มเกมใหม่ตั้งแต่นบัดนี้เลยนะฮะ โอเค อ่า ขอเป็นไอเกมเนี้ยนะครับ ผมเล่นยากจริงนะ ผมก็ต้องขอเป็นระดับ normal แล้วกัน ขนาดระดับ normal ผมยังตายบ่อยเลยนะครับ แล้วนับและนับภาษาอะไรผมจะไปเล่นสองระดับนี้ล่ะฮะ ผมก็ต้องกากหน่อยแล้วกันนะฮะ ขอเล่นเป็นระดับนี้แล้วกันนะครับผม ส่วนใครที่ติดตามเรามาตลอดนะครับผมก็ขอไปกดไลค์แฟนเพจ Donut Cast Gaming ด้วยนะครับผม อ่ะ รายชื่อห้าคนนะฮะ โอเค ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะผมเดี๋ยวขอตัดฉากไปแล้วกันนะฮะ โอเคนะผมตัวเกมเอ่ออาจจะดูภาพไม่สวยนะครับผม ก็ เอ่อยังไงฮะผมปรับต่ำหน่อยนะเพอเวลาอัดวิดีโอแล้วมันจะแหลกนะเพราะปรับสูงนะโอเค ถ้าเกิดผมปรับสูงโดยที่ไม่อัดวิดีโอนี้เล่นได้ลื่นสบายนะ แต่ถ้าหากคอมคนไหนไม่แรงจริงอย่าอย่าโหลดมาเล่นนะฮะ มัน มันดูอย่างเงี้ยนะฮะ มันภาพไม่สวยนะ แต่ความจริงแล้วมันสุดยอดไปเลย งั้นเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่านะครับ
It was about thirty years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead,
โอเคนะครับผม ก็ แหลกๆ หน่อยสักนิดนึงก็ต้อง ขออภัยด้วยนะฮะโอเค
let me tell you what happened that day.
เรา จะมาเล่นปืนกระบอกไหนดีฮะเอาปืนทองดีกว่านะ
I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling.
ฮะ อ่าโอเคเก็บมานะครับ
Funny ha-ha? No, Steve. The other kind of funny.
โอเค เราเล่นเป็นปืนนี้ดีกว่านะครับ อีโบสองรูนะฮะ ซึ่งเป็นปืนที่แรงที่สุดในโลก เอ้ยไม่เอาอ่ะ ไม่สะใจเล่นปืน เล่นปืนนี้ดีกว่า นี่ฮะ เนี่ยคู่เลย โอเคนะครับผม แล้วก็เอ่อไปเริ่มกันเลยนะฮะ อย่าโมรีรอนะครับ โอเค วิ่งอย่างเดียวฮะวิ่งอย่างเดียวฮะโอเคโอเค
You heard Pat. You need to stay here and keep an eye on the road. That's not fair.
I knew those two morons would never let me through.
We're missing all the fun.
เกมนี้ นะผม
I had no choice.
เกมนี้นะครับผมจะมีคลาสสิกหน่อยนะฮะที่ผมบอกไปก็วิธีการทำให้ศัตรูตายอย่างรวดเร็วนะผมให้เราเล็งไปที่หัวมันนะครับแล้วกดตัว คิว ยิงไปนะฮะโอเคนะฮะก็ตายห่ากันทั้งคู่เลยนะฮะพี่น้องโอเค
Was it Pat Garrett's posse?
Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast.
They're coming from the rear!
Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead.
โอเคนะครับ
I decided to help Billy and the boys out a bit.
ฮ่ามันดีเว้ย
So that's just what I did. As the governor of New Mexico was paying for the kids' apprehension,
ใครมันฮีห้าหน้าไหนผมไม่สนนะฮะ
Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County.
อุ้ยซึ่งเป็นเกมที่มันมากๆนะครับ แล้วดูการเล่นระดับคลาสสิกนะครับผมซึ่งเป็นเกมที่สุดยอดมากเลยนะครับมันอยู่ไหนวะโอเคโอเคนะ ครับผม
I knew that going through that front door meant putting my butt in a shooting gallery,
เรา ต้องเข้าไปที่บ้านหลังนั้นนะครับผมเพื่อไป หาเพื่อนนะฮะ
so I decided to get sneaky.
โอเค เรามาเอ่อปืนนี้รู้สึกว่าจะไม่ถูกใจนะครับผมแล้วว่าใครที่จะดูต่อก็เขียนมาใต้ล่างแล้วกันนะผมเพราะผมอ่ะโอ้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 ปืนหายฮะเฮ้ยเอ้ยนี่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 มันเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะฮะก็ช่างเออนี่ฮะเจอแล้วฮะปืนนี้สะใจแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงฮะซึ่งเราวิ่งออกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะฮะปั๊ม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 เลยนะเข้าหัวบวกคะแนนสามร้อยนะแย่เบสเลยนะ ฮะ
Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off.
โอเคนะฮะต่อมานะครับผม
Still,
เฮ้ย
one of them reached the water tower.
หัวตัวดีว้าแป้ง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 
Not a bad idea.
โอเคนะครับ ผมเป็นไงฮะวิธี
It would be a turkey shoot from up there.
การหลบกระสุนให้กดตัวดีนะฮะมันจะหลบกระสุนให้โดยอัตโนมัตินะฮะโอเคโอ เคฮะ
Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed.
โอเคเลือดสาดกันเลยทีเดียวสัตว์โอ้ย
A lot of them were saddle tramps, sod busters, or drunken drifters looking to make a few bucks.
โอเคนะ ฮะ แล้วก็เอ่อมาหลบกันอีกทางหนึ่งแล้วกันนะโอเคเอ้ยตายหาซะนะครับโดนตบนะเอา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 โอ้ยเข้าหัวนะโอ้ยสุดยอดเกมเฮ้ยเดี๋ยวสักครู่นะฮะมันยิงกันอยู่ได้ฮะเป็นไงล่ะโอ้โหจะหนีไปไหนหนีไม่พ้นหรอก
Then,
ครับขอโทษ
I heard a friendly voice yelling at me from the window.
นะฮะ
Back door! We'll cover you!
โอเคแล้ว
Oh, things weren't much better behind the house. I cut their numbers in half,
อื ม
but that just made the ones that were left twice as mad.
อุ้ย
They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo.
เอาละ ฮะ เกมนี้นะ ครับผมมีการอัปเดต
It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house.
เลเวลแล้วก็ มีการเอ่อเพิ่มฉายาให้แก่ตัวเองนะครับผมด้วยการกด U นะฮะ มันจะเป็นฉายาขึ้นมาให้เช่นนี้นะครับผมอ่ะเราจะอัพฉายาไหนไปติดตามชมมันเลยนะฮะ ซึ่งถ้าอัพฉายาตาไวนี่ก็จะแบบมองเห็นสายตาวุบวับวุบวับเลยทีเดียวนะฮะ โอเคผมขอเป็นอันนี้ดีกว่านะครับผมซึ่งเราอัพเลเวลแล้วเราเข้าไปในบ้านนี้กันเลยดีกว่านะฮะ อืม
And like that, I was inside,
เออว่าไง เพื่อนโอ้
none the worse for wear.
ยิงกันกระจายอะโอเคนะ ผม
I passed Dirty Dave,
เราจะเข้ามาหาเออด
and upstairs I found Billy and Charlie Bolger.
อมดิสเอ้ยชื่อ ชื่อ ชื่ออะไรสักอย่างนึงแหละฮะ เดี๋ยวมันจะมีบอกชื่อนะ โอเค เราไปติดตามชมมันเลยดีกว่านะครับ นี่แหละครับชื่อชื่อมัน
Billy looked at me and said, "About time, amigo. Grab a gun and get to the window."
โอเคนะครับผมในที่สุดเราก็ได้
Wait,
ปืน
so you were friends with Billy the Kid?
ลูกซองควงนั่นเองนะ ครับผม
Yeah, sort of.
ซึ่งก็แรงกันเลยทีเดียว โอเคเปิดประตูมา
Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm.
ปัง ปัง ปังเข้าหัวนะครับปุ้มระเบิดอีกครับนี่นะปุ้มเข้าหัวครับอุ้ยอืม
Billy's worth five hundred dollars.
อืม เข้าหัวปุ้มเข้าหัวปุ้มเข้าหัว
I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming.
โอเคนะครับผมก็ คือว่าคูณแปดไพ่แปดใบเข้าหัวหมดเลยนะครับ โอเคนะ ต่อมาเราจะมายิงไอ้ยิงไอ้พวกจังไรกันดีกว่านะปุ้งเป็นไงบ้างรู้สึกดีกับการที่ได้ยิงกับไหมล่ะฮะไหมล่ะฮะอู้กระสุนมาหลบก่อนทันก็ยังดีนะครับ
That's when Charlie got hit.
เฮ้ย ไม่ เพื่อน
They're catching us in a crossfire, shouted Billy.
โอ้ shit holy fuck
Get to the other side.
เฮ้ย จงโอ้เข้าหัวข้างล่างด้วยนะไอไอตัวดีผ้าเหลืองอะไอตัวนี้อีกคนนึงนะนะครับเขาเข้าหัวกันไปเลยนะครับผม โอเค ยิงแม่งนะฮะโอเคนะยิงแม่งหนึ่งอันนะโอเคฮะยิงอีกนะยิงอีกนะโอเคนะครับผมก็คือว่า เออเดี๋ยวนะฮะสักครู่หนึ่งนะฮะโอเคโอเคกลับมากันอีกทีนะฮะก็โอเคเออเข้าหัวนะเออเข้าหัวเออฮะอ่ะภาพสโลกันไป หน่อยนะอืม
I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but
ซึ่งมีใครแอบอยู่ตรงนั้นด้วยผม ก็พยายามเฮ้ย
it was pretty clear, even to Billy,
เฮ้ยเอ็ดปุ้งเข้า หัวพอดีนะครับโอเค
that maybe discretion was the better part of valor.
โอเคเราวิ่งลงไปหาเพื่อนข้างล่างดี
What's that mean?
กว่านะ
It means that it was time to cut and run.
เฮ้ย เป็นไรมั่งเนี่ยโอเค เราต้องเปิดประตู ไปนะฮะกดตัว
They got a Gatling, Billy shouted.
Q เพื่อทีมนะแล้วก็ออกไปยิง
Get the horses and bring 'em round back.
ออกไปยิงหัวออก ไปยิงหัวออกไปยิงหัว
I'll draw their attention. Those
โอเคนะ
He directed that order at me,
ออกไปยิง หัวนะครับผมโอเค
and I thought, why the hell do I have to do it?
ไอตัวโล่ต้องใช้เป็นปืนนี้นะ
Many would have fled in my place.
อืม อืม
But I had that false sense of invincibility that many young men have, like Jack here.
โอ้โหดูแม่งยิงดิ ฮะ ผมแทบตายแล้ว
What are you saying, old man?
โอ้โห กูโมโห แล้วนะครับพี่น้อง
Jack, he's just joshing with you.
เอาระเบิดไปแดกแล้วโอ๊ยปล่อย โล่ทำไมโอ้โห
Yeah, he better be.
กระจายครับ
Mister Graves, please continue.
วิ่ง เลยดีกว่าฮะ อย่าโมรีรอนะฮะ
Please, call me Silas, ma'am.
โอ เคนะฮะ ที่ เอ่อ
Now, uh, where was I?
อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้นะ
You were heading for the barn.
ที่เห็นเกมมันแหลกๆนี่ก็เพราะว่าการอัดวิดีโอนะผมไม่เกี่ยวกับคอมผมนะ เพราะว่าผมตั้งไว้ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ ซึ่งเป็นยังไงฮะ เกม พูดง่ายฮะ เกมมันจะลื่นเลยนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับผม ผมใช้ปรับเป็นระดับอยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม เกมจะมีกระตุกหรือแหลกมั่งนะครับผม แล้วก็ขนาด จี บี วิดีโอนี่ก็อาจจะเป็นน้อยได้นะครับผม โอเค อย่างที่พี่ออยเขาแนะนำนะฮะ โอเค เราจะบินถลาลงมาเลยดีกว่านะฮะ โอ้ย เฮ้ย ตุ้ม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 
Making my way past a passel of fallen poles.
yes เอ อ ออกมาทำไม ออกมาทำไมอ่ะ โอเค ระเบิดไม่เห็นเหรอ โอเคนะครับผมก็เกม ใครอยากได้เกมนี้นะครับผม เดี๋ยวมารับกันไปได้เลยนะครับผม เกมนี้จะใช้เป็นไฟล์ BitTorrent นะครับผม เกมนี้ยังไม่ได้เข้า Steam เลยด้วยซ้ำนะฮะ โอเค โอ้ยกด Q ผิดนะฮะ โอเค วิ่งกันต่อเลยนะฮะ ปังปังปัง ปังปังปังโอ
Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns.
เควิ่ง ต่อเลยนะฮะ กดตัว Q นะ เพื่อปิดการสโลว์นั่นเอง
Yeah,
นะ
and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up.
โอเคนะครับผมก็ ตายหากันหมดไปแล้วนะครับโอเค
Finally, I had the stables within my reach.
โอเคนะครับผมเกมนี้จะมีฉากทุกฉากนะครับผมซึ่งจะเป็นฉากประลองของเม็กซิโก หวังว่าจะรู้นะครับว่าเขาทำไงกัน เดี๋ยวเราไปติดตามชมมันดีกว่าในบ้านหลังนี้นะ โอเค เข้าไปเลย
And that's when I met Sheriff Pat Garrett.
I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star.
เราต้องมาขโมยม้าจากไอ้นายอำเภอนี่นะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะ เราต้องมาประลองกัน ถ้าตรงนี้ผิด
You challenged him to a showdown.
ถ้าตรงนี้พลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่ามันเล่น
You read that in a dime novel?
ยากมากๆ เลยนะฮะก็ต้องเอ่อขออภัย จริงๆนะครับ
It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake.
เริ่มใหม่กันได้นะ ครับ คนเรามันต้องมีผิดพลาดกันมั่งนะครับโอเค เราไปดูกันเลยดีกว่า ว่าใครจะชนะโดนัทแคสเกมมิ่งระหว่างกับนายอำเภอนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ เราก็เล็งไปที่มันนะฮะ โอเค หายใจดังฮึดฮึดโอเคนะฮะ เอาเริ่มเริ่มเริ่มได้นะ ยิงแม่ง ยิงแม่งอืออื
And that you killed him in a fair fight.
อ เย้เท่
<laughs> Is that what that Penny Dreadful said?
โดนัท แคสเกมมิ่งชนะนะครับ โอเค
No, boy, that ain't what I meant when I said I met Pat Garrett.
ย้อนหลังไปเมื่อสิบ
So let me start again.
นาทีก่อนนะฮะ
I finally reached those damn stables.
โอเคนะ ครับ เรามาดูความจริงกันดีกว่านะครับผมว่าใครจะชนะ ระหว่างโดนัทแคสเกมมิ่งกับนายอำเภอนะครับผม โอเค ปับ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 เข้ามาแล้วนะ อ่า ผมต้องการม้านะครับ
I stepped inside, and bam!
นายอำเภอชนะนะครับ
Last thing I heard was Garrett's voice.
<laughs> ล้อเล่นนะ นายอำเภอชนะแหละครับ
That's not Billy.
And go on. How did it end?
And, boy, that was just the beginning.
โอเคนะครับผมอ่ะถ้าใครอยากดูต่อนะครับผมเขียนใต้ล่าง description มาแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ Donut Cast Gaming ด้วยนะฮะ โอเคนะผมส่วนใครที่อยากได้เกมนี้ผมก็บอกกันไปแล้วว่าต้องใช้อะไรมั่ง BitTorrent และแผ่นทองนะผมเดี๋ยวจะส่งเว็บไปใต้ล่าง description นะครับผมรวมทั้งหมดคือ สาม เว็บด้วยกันเว็บ Facebook เว็บ BitTorrent เว็บเกม เว็บแผ่นทอง รวมทั้งหมด สี่ เว็บนะฮะ ซึ่งเอ่อก็เกมนี้นะผมใครสเปคต่ำก็อย่าเล่นนะฮะ แนะนำเป็นสเปคสูงๆ คอมสูงๆนะฮะผมไม่ควรเล่นแก่สเปคต่ำแต่ถ้าสเปคต่ำก็เล่นได้นะครับ แต่ปรับต่ำสุดๆนะถึงจะเล่นได้ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็คือสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ ก็ลากันไปก่อนนะฮะ